หลายคนนะมาบอกว่านี่ทำไมแบบเชียร์หมอเกศอวยหมอเกศเธอฉันนี่เป็น FC หมอเกศฉันชอบมากศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยฉันชอบมากเธอต้องดีที่มาของหมอเกศถ้าสภาสูงทั้งสภาแทนการออกกฎหมายของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหมดสมมุติว่ามีคนจำนวน40ล้านคน เป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งสมมตินะเลือกตั้ง40ล้าน หารด้วยสวทั้งหมด200คนเท่ากับ1คนต้องใช้เสียงประชาชน 200,000 คนหรือกุม อำนาจของคน 200,000 คนถ้าเทียบบัญญัติยางในลักษณะดังกล่าวถูกไหม หมอเกศทำคะแนนมาได้ทั้งหมด79คะแนนคูณ 200,000 15 ล้าน8แสนเสียงประชาชน ถ้าเทียบบัญญัติยางสนับสนุนหมอเกศ มากเนี่ย นี่ถ้าได้เสียงขนาดนี้เป็นนายกเลยนะคะ เป็นนายกค่ะ นี่คือหมอเกศคือเสียงอันดับหนึ่ง49คูณ 200,000 15 ล้านกว่า แล้วเธอจะไม่ให้ฉันอวยคนที่กุมอำนาจประชาชน15ล้านกว่าเสียงได้ไหมไม่ได้ ต้องอวยหมอเกศคือฉันผิดหวังมากว่าทำไมหมอเกศไม่ได้เป็นประธานวุฒิสภา ฉันโกรธมากทั้งที่หมอเกศเนี่ยถ้าที่บัญญัติยางคือ15ล้านเสียง กุมอำนาจอยู่บัญญัติยาง ฉันเครียดมากมันไม่แฟร์ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วถ้าแฟร์ก็คือต้องให้หมอเกศเนี่ย เป็นประธาน กรรมาธิการทีนี้ ประธานกรรมาธิการไหนที่เหมาะกับหมอเกศหมอเกศต้องนั่งควบแล้วถ้าบัญญัติยางขนาดนี้ถ้าเป็นกระทรวงนี้หมอเกศเป็นรัฐมนตรีคนเดียว10กระทรวงเลยนะคะถ้าโควต้าขนาดนี้ แน่ๆแล้ว ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยมีศาสตราจารย์มีด็อกเตอร์อวต้องเข้า ประธานกรรมาธิการอวต้องเข้า เรื่องของ มันจะส่งเสริมเลยจะส่งเสริมอธิการบดีคณบดีนะ นักวิชาการต่างๆไล่มาเลยตั้งแต่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ทั้งหมดจะ happy จะ happy มีที่พึ่ง เพราะอะไรเพราะ ศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย ลองมาหมดแล้วงานวิจัยเอ่ย จบระดับปริญญาเอกถึงเมืองนอกเมืองนาได้ศาสตราจารย์จากสหรัฐอเมริกาประเทศที่การศึกษาดีเยี่ยม เธอจะไม่ให้หมอเกศเป็นหรอ มา cover กับ15ล้านกว่าเสียงที่ถ้าเทียบบัญญัติยางกับสสอุ้ย คุณสมบัติขนาดนี้เธอไม่ให้เป็นประธาน ไม่ได้นะคะ หมอเกศต้องมีอย่างน้อย อย่างน้อยๆเลยต้องประธานกรรมาธิการต้องมาต้องเข้า ไม่มีอะไรเหมาะกับประธานกรรมาธิการอวอีกแล้วสำหรับศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย อีกที่หนึ่งที่หมอเกศควรจะได้คือ สาธารณสุข กรรมาธิการสาธารณสุข หมอเกศต้องมา เพราะอะไรหมอเกศเป็นคุณหมอ จบแพทย์ที่ม.รังสิต แล้วมีไปเรียน จิตวิทยาอีก ปังมากคุณหมอเนี่ยใฝ่รู้ตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณหมอ ถ้าศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยไม่ได้ประธานกรรมาธิการฉันจะไป ยื่นเรื่องร้องต่อประธานวุฒิสภาว่าทำอย่างนี้ไม่เป็นธรรม ไม่เป็นธรรมเลย คุณสมบัติของศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยคือมัน ล้นปลี มันสร้างคุณประโยชน์แน่นอนถ้าคุณหมอถ้าศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยไปนั่งอยู่ในตำแหน่งประธานดังกล่าว นักศึกษาที่เรียนตามมหาวิทยาลัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นชั้นระดับปริญญาตรีปริญญาโทและระดับปริญญาเอกจะมีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่หมอเกศจะนั่งเป็นประธานอวเพื่อดูแลในส่วนของวิชาการต่างๆวงการวิจัยจะพัฒนาเป็นอย่างสูงมากอลังการเลยเทียบเท่าอีกไม่นานคือหมอเกศ มีระยะเวลาอยู่5ปี5ปีนี้การศึกษาไทยจะโดดเด่นโด่งดังเป็นอันดับ number one ในเอเชีย คืออันนี้คือฉีดเลยฉีดอลังการเลย อันนี้อวยให้ถึงมง คือณขณะนี้เนี่ย ไม่มีอะไรต้องสงสัยในความรู้ความสามารถของศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยอีกต่อไป คือตัวเราเองเราเป็นแฟนคลับ ของศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย ตั้งแต่ ท่านได้ เสียงมากสุด ได้มาจำนวนมากถ้ารวมๆแล้วถ้าเทียบเหมือนสส เอา10คนมาดูแล15ล้านเสียง15ล้านเสียงเธอ เพื่อไทยพรรคครึ่งนะ เพื่อไทย1พรรคกับอีกครึ่งพรรคยัง มากกว่าก้าวไกลนะ มากที่สุดแล้วจะไม่ให้ได้เลยเหรอฉันไม่ยอมนะ